สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกันอีกเทื่อหนึ่งแล้วนะคะ สำหรับเช้ามื้อนี้ กับนาข้าวโพดจำนวน 4 ไร่นะคะ ซึ่งมื้อนี้ก็เป็นวันเสาร์ของวันอาทิตย์ ก็เป็นวันหยุดของสาวโรจน์นะคะ สาวโรจน์ก็ได้มาหดข้าวโพดอีกรอบหนึ่งนะคะ มื้อนี้จะใช้เวลาหดตอนกลางเว็น เพราะว่าตอนกลางคืนแล้วมันบ่สามารถควบคุมน้ำให้อยู่ทั่วแปลงได้นะคะ ก็เลยจำเป็นต้องใช้เวลาตอนกลางเว็นหดน้ำเพื่อเบิ่งสายไล่สายแต่ละสายนะคะ ว่ามันทั่วถึงกันบ่นะคะ ถ้าแม่นมันบ่ทั่วถึงมันก็สิเฮ็ดให้ข้าวโพดของเรานี่ผลผลิตบ่ดี บ่ได้เต็มที่ แต่ถ้าว่าเราได้มอง เราได้ดูแลเขานะคะ ได้น้ำ ได้กินน้ำ ได้กินปุ๋ยนะคะ เขาก็จะให้ผลผลิตเราดีนะคะ ปีที่แล้วสาวโรจน์ก็ประสบผลสำเร็จในการเฮ็ดไร่ข้าวโพด ในนาเนี่ยค่ะ เขาเอิ้นว่านาข้าวโพด หลังการเฮ็ดนานะคะ ซึ่งฝั่งซ้ายมือนี่จะเป็นพันธุ์ 303 นะคะ ส่วนฝั่งขวานี่ก็เป็น 789 ที่สาวโรจน์เคยเฮ็ดปีที่แล้วจะเป็น 789 นะคะ เพิ่นก็แข่งกันงามนะคะ แข่งกันเบิ่งว่าเมล็ดเพิ่นนะคะ สิงามคือจั่งต้นเพิ่นบ่นะคะ บางต้นก็มีสองฝักนะคะ ที่สาวโรจน์เห็นอยู่เนาะ เป็นสองฝัก ตัวนี้ 303 เด้อค่ะ เบิ่งว่าเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะ